ให้ดูให้เห็นรายละเอียดจะได้จำกันง่ายๆนะลูกนะเรียนภาษาอังกฤษนี่ ถ้าตั้งใจเรียนไม่ยากนะครับนะ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. สโลแกนของช่อง Krunan Channel นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้ว คุณจะติดใจนะครับ เรื่องเลยนะครับ วันนี้คุณครูนำมาไลฟ์สดถึงหน้าที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ ใน Say Hello ไฟว์ ในส่วนที่เป็น workbook นะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับผม มาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับวันนี้นะครับคำสั่งที่ สาม บอกว่า look at this road signs look at ให้มองไปที่นะครับ ให้ดูไปที่ this นะครับ แปลว่าเหล่านี้นะครับ ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นั่นก็คือ road signs road sign sign แปลว่าสัญลักษณ์ road แปลว่าถนน ไม่ได้แปลว่าสัญลักษณ์ถนนนะครับ แต่แปลว่าสัญลักษณ์บนถนน แต่แปลให้ ให้ตรงอีกทีก็คือแปลว่าป้ายจราจร นะครับ คุณครูอภินันท์จะสอนลักษณะนี้นะลูกนะ คือบอกรายละเอียดบอกที่มาที่ไป <coughs> ให้ง่ายต่อการจำนะครับ ให้นักเรียนดูป้ายจราจรนะครับ แล้วก็ตอบ คำถาม นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ป้ายจราจรนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งคำถามขึ้นมาว่า can you make a U-turn here นะครับ Can you make a, a U-turn here นะครับ Can เป็น modal verb นะครับ สามารถนำมาตั้งเป็นหน้าประโยคคำถาม หรืออยู่ในประโยคปฏิเสธ โดยมี not ตามหลังนะครับ หรืออยู่หลัง ดับเบิลยู เอช question หรือว่า question word นะครับ มี สาม ประโยคคำถามนะครับ ที่คุณครูอภินันท์เน้นบ่อย เขาเรียกว่า modal verb นะครับ เมื่อมี modal verb อยู่ มี verb to be อยู่นะครับ มี verb to have ที่เป็นโครงสร้างของ tense อยู่ ก็นำมาขึ้นหน้าประโยคได้เลย เมื่อต้องการจะตั้งเป็นประโยคคำถามนะครับ แต่ถ้าไม่มี สาม อย่างนี้เอา verb to do มาช่วย คุณครูอภินันท์เน้นมาตั้งแต่หน้าแรกนะครับ จนถึงหน้าที่เท่าไหร่เลยนะ หน้าที่ เจ็ดสิบ เข้าไปแล้วนะครับ Can you make a U-turn here นะครับ คุณสามารถที่จะทำการ U-turn นะครับ make แปลว่าทำ a U-turn นะครับทำการ U-turn here แล้วที่นี่ ได้ไหมนะครับ U-turn ในนี้ก็คือเลี้ยวกลับนั่นเองนะครับ เลี้ยวกลับ นะครับ ก็นักเรียนก็ทราบกันดีนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายทับอย่างนี้ก็นั่นหมายความว่าเลี้ยวกลับไม่ได้ก็ตอบ no I can't นะครับ ทีนี้ที่ที่คุณครูต้องการจะเน้นก็คือ no I can't นะครับ ถาม you ตอบ I นะครับนะ can't เนี่ยก็คือ cannot cannot นี่พิเศษนิดหนึ่งนะครับ คือตัว n ตัวเดียวนะลูกนะ นะ ตัว n ตัวเดียวนะครับ เพราะ can มันลงท้ายด้วย n นะครับ แต่ถ้า is not เห็นไหมครับ is นะครับ เขียนอย่างนี้ is แล้วถ้า is not เป็นอย่างนี้ แต่พอกลายมาเป็น is not นะครับ ก็ใส่ n เข้าไปอีกตัวแล้วก็ทำอย่างนี้นี่คือ is not แต่ can ไม่ใช่นะครับนะ can นะครับ cannot นะครับอ่าตัว n สองตัว แต่พอมาเป็น cannot ตัดตัว n เส้นหนึ่งตัวนะครับ ลูกนะจำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนคนไหนที่ไม่ค่อยช่างสังเกตจะใส่ตัว n สองตัวไม่ได้นะครับนะนี่คุณครูอภินันท์ขอเน้น เน้นให้ดูให้เห็นรายละเอียดจะได้จำกันง่ายๆนะลูกนะเรียนภาษาอังกฤษนี่ ถ้าตั้งใจเรียนไม่ยากนะครับนะ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. สโลแกนของช่อง krunan Channel นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้ว คุณจะติดใจนะครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนะครับ ขอบใจอย่างยิ่งเลยเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง krunan Channel กันเยอะแยะเลยนะครับ สร้างความภูมิใจให้กับคุณครูอยากที่จะทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับนะ เพราะมีกำลังใจนะครับ ยิ่งมีผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้สอนดีนะครับ กดไลค์ให้รัวๆ สอนเข้าใจง่าย สอนละเอียดอ้าวคุณครูผู้ทำนี่โอ้นะครับ ดีใจเลยนะครับ แต่ไม่หลงนะครับ ไม่หลงตัวเอง คือยังต้องการที่จะพัฒนานะครับ ให้ดีไปกว่านี้เรื่อยๆนะครับ เพราะเห็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับ มีคนเข้าชมเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ แต่ของครูอภินันท์นี่ยังไม่มีเลยสคริปต์ที่จะถึงหลักหมื่น แต่ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคลิปนะครับ ที่จะถึงหลักห้าพันเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่ที่ดีใจมากๆ โอเคเข้าในเนื้อเรื่องแหมออกนอกเรื่องที่ยาว ป้ายนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเนี่ยข้างนอกนี้จะเป็นสีแดงนะลูก ตรงกลางนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ป้ายอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาถามว่า can you enter นะครับ can you enter นี่หมายความว่าขับรถนะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเดินเข้าไปนะครับ ถ้าเดินเข้าไปนี่เดินได้เลยนะครับ นักเรียนอย่าไปแปลประโยคนี้ว่า can you enter นี่คืออคุณสามารถเข้าไปได้ไหม คุณนี่เข้าไปได้ครับ แต่ห้ามขับรถเข้าไป <laughs> นะครับ แปลประโยคนี้ can you enter อย่าแปลว่าคุณสามารถเข้าไปได้ไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้เพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวนักเรียนมาถึงเห็นประโยคคำแปลของคุณครูอภินันท์บอกว่าได้ก็เห็นหนูเห็นเขียนอยู่ที่ปากซอยหนูเดินเข้าไปไม่เห็นไม่เห็นมีตำรวจจับเลย ก็ต้องเขียนว่าคุณสามารถขับรถเข้าไปได้ไหมแหมคุณครูก็นะขับรถเข้าอ่าเข้ามีแล้ว คุณสามารถขับรถเข้าไปได้ไหมก็ต้องตอบว่า no I can't เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ไปรวดเร็วเลยข้อสองเพราะข้อหนึ่งบอกไว้แล้ว can't ข้อที่ สาม ครับ If you see this sign sign แปลว่าสัญลักษณ์นะครับ ไม่มี s ก็ต้องตามด้วย this ตัวนี้นะครับ What should you do นะครับ คุณควรทำอย่างไรนะครับ ถ้าเห็นป้ายแบบนี้คุณควรทำอย่างไรนะครับ ในที่นี้หมายถึงว่าคุณขับรถอีกเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมนะครับนะ พูดถึงการขับรถนะครับ ไม่ใช่เดินอยู่นะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นเห็นป้ายอย่างนี้เนี่ยนะครับ คุณครูพี่นันก็เลยตอบว่า if I see this sign นะครับ I can stop my car if I want คุณครูพี่นันอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ หมายความว่าถ้าคุณนะครับเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็อ้างประโยคเดิมมาเลยถ้าฉันตัวทีครับก็ถามว่า if you เราก็ตอบว่า if I if I see this sign I can stop my car ฉันสามารถนะครับหยุดรถของฉันได้ if ถ้าหากว่าฉันต้องการ เพราะป้ายหยุดรถนี่ไม่ใช่อยู่ๆเขาไปถึงวางไว้ในขณะที่เรากำลังขับรถนะครับนะ คุณครูพี่นันถึงได้อธิบายให้อย่างนี้ หมายความว่านักเรียนขับรถไปไปถึงเห็นป้ายนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดตลอดนะครับนะ ถ้านักเรียนไม่จำเป็นต้องมีธุระปะปังอะไรก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูเลยอธิบายละเอียดว่าถ้าเห็นป้ายนี้นะครับเขาถามว่าถ้าเห็นป้ายนี้คุณควรทำอย่างไร ไม่ใช่ว่าเห็นป้ายนี้แล้วต้องหยุดตลอดทุกครั้งนะครับ หยุดในกรณีที่คุณต้องการจะหยุดนะครับ if I want นะครับนะ ถ้าเราไม่ต้องการหยุดเราก็ขับเลยไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่รู้คุณครูพี่นันอธิบายอย่างนี้หัวแพทย์หรือเปล่านะครับ หัวแพทย์ที่เข้าใจไหมครับ หัวแพทย์ก็คือหัวหมอนั่นเอง ไม่ไม่ใช่หัวหมอนะ คือตอบให้ละเอียดนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าเออนักเรียนขับขับรถไปถึงเห็นป้ายนี้ปั๊บ เห็นป้ายนี้เมื่อไหร่ปั๊บต้องหยุดทันทีไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แต่สามารถหยุดได้นะครับ ถ้ามีป้ายนี้ถ้าต้องการจะหยุดหรือต้องการจะจอดว่างั้นเถอะนะครับนะอ้าวข้อที่สี่ครับ ถ้าคุณเห็นอ่าเดี๋ยวคุณครูแปลแล้วเดี๋ยวอ่านก่อนนะครับ If you see this sign เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์นี้ will you turn left or turn right เป็นคำถามให้เลือกสอง choice นะครับนะ will นะครับ ลูกเป็น modal verb อีกแล้วนะครับนะ ก็เลยแปลว่าคุณจะสามารถเลี้ยวซ้ายหรือสามารถเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์นี้แน่นอนครับนะต้องปิดไว้ข้างถนนนะครับ ถ้าปิดป้ายไว้อย่างนี้แน่นอนเลยนะครับ หมายถึงว่าสามารถเลี้ยวซ้ายได้นะครับ ก็เลยตอบว่า if I see this sign I will นะครับ turn left ถ้าฉันเห็นสัญลักษณ์นี้ฉันจะนะครับ will ก็ถาม will เราก็ตอบ will ฉันจะเลี้ยวซ้ายนะครับ นะ บางครั้งนี่ป้ายนี้นะครับ เขียนไว้เนี่ยในกรณีที่เป็นหัวโค้งนะครับ บางทีไม่มีทางแยกไปขวานะครับ ไม่ใช่นักเรียน พอเห็นป้ายนี้ปั๊บเดี๋ยวลองเลี้ยวขวาดู บางทีมันไม่มีทางที่จะแยกไปให้นะครับนะ เพราะฉะนั้นทำตามนี้เลย ก็เหมือนกันนะครับกับป้ายนี้ If you see this sign, what should you do? คุณควรทำอย่างไร นะครับ อันนี้ขอให้เลือกระหว่างเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ก็ตอบว่าเลี้ยวซ้าย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุณควรทำอะไรก็ I should turn right เราก็ใส่คำว่าควรเข้ามา ฉันควรนะครับเลี้ยวขวา นะครับ ก็เป็นอันว่าจบเรื่อง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.